ทุกคน พร้อมยัง ไป ไป อ่ะ เย้ ตอนนี้นะคะ เรากำลังจะเดินทางไป
สปป.ลาว
อีกแล้ว
สปป.ลาว
เดี๋ยวขออนุญาตข้ามฝั่งก่อนนะ
โอเค ไปเลย let's go เป็นภาษาอังกฤษเหรอ
คือสวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็กำลังมากรอกเอกสารแบบนี้นะคะ ก็คือเรามาตรงช่องเม็กนะคะ ก็คือมาจากอุบลเนาะ อยู่ตรงฝั่งอุบลนะคะ แล้วก็มาฝากรถนะทุกคน รถอ่ะมันง่ายมาก มีที่ฝากเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะขึ้นภาพให้ดู เพราะว่าทุกอย่างมันเร็วมาก คือข้ามมาแล้วนะ ตอนเนี้ยเราอยู่ในฝั่งลาวแล้วนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นภาพให้ดูว่า มาตรงไหนนะ คือถ้าคนไทยเนี่ย เราปั๊มพาสปอร์ตเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะต้องเข้ามาที่ตึกขาวๆนะ แล้วก็มากรอกเอกสารแบบนี้นะคะ กรอกเอกสารแบบนี้ก่อน ทั้งเข้าและออกนะทุกคน เดี๋ยวอัปเดตให้ดูนะคะ เรากรอกเอกสารเสร็จแล้วนะคะ ข้ามตม.มาแล้ว คนละ100 บาทนะคะทุกคน แล้วก็ซื้อซิมเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรากำลังจะไปนั่งรถแล้วก็เติมเงินซิมนะคะ ค่ะ
สวัสดีครับ อันนี้ก็มานั่งรอรถ รอรถเต็ม ค่อยออก ค่ารถก็คนละ200 บาท เพราะว่ามันไกลประมาณ50 นาที
ก็1 ชั่วโมงอะ
ไกลกว่าไกลกว่า ด่านหนองคาย
ใช่
หนองคายมันแป๊บเดียวมันแค่คนละ30 บาทอันนี้คนละ200 บาท
อืม
ก็เดี๋ยวเข้าไปในปากเซนะครับเดี๋ยวก็ เข้าโรงแรมดีกว่าเข้าโรงแรมเลยทีเดียวเราจะได้ถ่ายให้ดู
โอเค
ว่าเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวตอนนี้ก็รอรถเต็มแล้วก็ออกเดินทางกันได้
ทุกอย่างไวไปหมดแล้วงงไปหมดเลย
เร็วมาก
อะไรก็ไม่รู้
อะไรมันผ่านไปเร็วมากตอนนี้
โอเคค่ะ
โอเคครับผมมาเจอกันครับ ถึงโรงแรมแล้วนะครับ
ถึงแล้วมา ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นไปห้องนะคะเราเช็คอินเสร็จแล้วตอนนี้ปัญหาก็คือ
ไม่มีมอไซค์
ไม่มีมอไซค์เลยเรามาวันหยุด โอ้ย ก็ เครียดมากเดี๋ยวไปดูห้องพักกันก่อนละกันนะคะ โรงแรมสะอาดเลยนะคะแต่ยังไม่เห็นข้างในนะทุกคน รีวิวแบบ dark ๆเพราะว่าตอนนี้ หามอเตอร์ไซค์ไม่ได้ เครียดมากตอนนี้นะคะ จะเป็นยังไงอะเราก็ตัดโหมดมาดูที่โรงแรมของเราก่อนละกันคืนละ830 บาทนะคะชื่อโรงแรมปักเซนะคะ กลิ่นหอมนะ อ่ะเสียบ นี่ห้องน้ำ ก็ที่นอนรวมอาหารเช้านะทุกคน เห็นพร้อมทุกคนเลยนะ วิวก็ประมาณนี้นะคะ เห็นวัดด้วย ตอนนี้ปัญหาก็คือ รีบไปดูรถก่อนนะจ๊ะไฟไหม้มาก เย้ เราได้รถแล้วค่ะ วันนี้เราไปกับน้องสกูปปี้สกูปใจนะคะตอนแรกคิดว่าจะไม่ได้และ เหมือนเป็นความโชคดีหรือเปล่าก็คือเลือกไม่ได้เหลือคันเดียวนะคะเหลือคันเดียวก็ได้มาที่ 160,000 กีบ นะคะต่อไปเรากำลังจะไปที่
ตกตัดฟาน
น้ำตกตาดฟานค่ะก็ประมาณอีก 40-50 นาทีนะคะเราจะไปกับสกูปปี้คันนี้นะคะ ไปกัน เลย นิวเงียบไปเนี่ย ก็ นี่ ลงคู่นะ
ครับ นี่เราเข้ามาถึงหน้าด่านนะฮะ น้ำตกตาดฟานแล้วนะฮะ นี่ซื้อตั๋วแล้วเรียบร้อยชำระ เรียบร้อย
45,000ทั้งหมด
45,000โอ้โหวันนี้เข้าค่าเข้าชม 45,000นะฮะ แต่เราจะเข้าไปข้างในกันนะครับ เดินทาง เดินด้วยเท้านะเดินเข้าไปในน้ำตก
ปวดตูดมาก
ขับมอเตอร์ไซค์มาเป็นเวลาประมาณ ครึ่งชั่วโมงครับประมาณนี้
หรอเราว่า40 นาที
ประมาณนั้นแหละครับครึ่งชั่วโมง 40 นาที
เดี๋ยวจะมารีวิวนะทุกคน โอ้ เดินทางก็ไกลแล้วนะคะ เขาเรียกอะไรอบชื้นอับชื้นมาก
อากาศเย็นนะ
เพราะว่าฝนจะตกเถอะ
อากาศเย็นไม่มันเย็นอากาศมันเย็นอากาศเย็นใช่อยู่บนเขานะ
เอาเหรอ สภาพคือแบบว่า แล้วก็แบบ จะได้เล่นหรือเปล่าเพราะว่าคนเยอะมากเลยนะคะ
อืม
มีแต่คนไทยทั้งนั้นน่ะทุกคน
ใช่คนไทยเยอะมาก
คนไทยเยอะมาก
มันกำลังดังตอนนี้
ใช่ น้ำตกอะไรนะ
ตาดฟาน
ตาดฟาน ตอนนี้เราเหมือนอยู่ป่า อเมซอนแต่ที่ไม่เคยไป ไกลมากนะ ถ้าไม่ได้เล่นก็คือ โอ้ทุกคน สมแห่งการรอคอยมาก มันเลิศมากแม่ สวยมาก ว้าว ไม่เห็นอะไรเลย <laughs> ไม่เห็นน้ำตกเลย ทุกคนตอนนี้ครูดิวเขาจะโหนสลิง ก็ซิปไลน์นั่นแหละ เขากำลัง ทะเลาะกับตัวเองอยู่ว่าจะเอายังไงจะยังไงดี แต่มันไม่เห็นอะไรเลยนะ <laughs> แต่จริงๆแล้วมาเนี่ยมันก็จะต้องเล่นแหละเข้าใจแต่มึงลงไปก็คือไม่เห็นอะไรเลยนะ
ใช่ ไม่จะเล่น
เห็นแต่หมอกนะ
อาจจะเห็นก็ได้
อ่ะเดี๋ยวเรารอดูก่อนนะคะว่าเขาจะ
คนแถวนี้ไปอาจจะเห็น
ทะเลาะกับตัวเองยังไง ก็คือตอนนี้ได้ยินแต่เสียงน้ำตกค่ะทุกคน แต่ไม่เห็นน้ำตก เพราะว่าหมอกหนามาก อากาศเย็นมาก ไม่เห็นอะไรเลยนอกจากป่าแล้วก็หมอก <laughs> ไหนเขาจะโหนสลิงแล้ว ตรงนั้นนะคะ ใช่ไหม ครูดิว เอ้ยไปแล้ว ครูดิวเขาจะ เขาจะกำลังเถียงกับตัวเองอยู่ว่าจะเอายังไงดีนะคะ รอติดตามนะคะ ตอนนี้นะคะ เขาก็ยังลังเลอยู่นะคะ เพราะว่ามันไม่เห็นน้ำตกทุกคนเรามาไกลแล้วอ่ะ มันก็จะต้องเห็นน้ำตกถูกไหม มาไกลมากเลยนะ ยังไง เถียงกับตัวเองอยู่ ยังไงดีคะ คิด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 อยู่ ใช่ เรามาเราก็ต้องอยากเห็นน้ำตกเนาะ ใดๆ แต่หมอกคือ ไม่เข้าข้างคนมาไกลเลยแล้วหาวแล้วด้วย <laughs>
เสียใจครับ ฝนตก นิดหน่อย เล่นก็เล่นได้แหละ แต่ลงไปแล้วมัน ไม่เห็นน้ำตก หมอกเยอะมาก
ไม่ ดูจ้ะ
หมอกเยอะสุดๆ มองไม่เห็นอะไรเลย
จริงๆน้ำตกอยู่ตรงนั้นนะ
มองไม่เห็นอะไรเลย
แต่เรามาแก้ตัวใหม่ละกันเนาะ
เซ็ง
น่าสงสารเขานะคะ เขามาไกลมาก แล้วเขาแบบตั้งใจมาก แต่เขาไม่ได้เล่นนะคะ
แต่ไม่คุ้ม
เพราะมันไม่คุ้มนะคะ
ไม่เห็นน้ำตกมันไม่คุ้ม
อ่ะ ไม่เป็นไร ต่อกันด้วยน้ำตก
อะไรนะตาดเยื้อง
<laughs>
เย่
ตอนนี้นะคะ เรากำลังเดินทางไปน้ำตก
ที่สองตาดเยื้อง
ตากเยื้องค่ะ แล้วเดี๋ยวเราอาจจะกลับมาอีกรอบนึงว่าฟ้าจะเปิดไหม ไป กัน เลย เย้ ตอนนี้เรากำลัง เดินเข้าไปที่น้ำตก
เดินเข้าไป ตาดเยื้อง
คือทุกน้ำตกนะคะ จะเสียค่าเข้าประมาณ 45,000 กลีบ เป็นเงินไทยประมาณ
เท่าไหร่วะ มีกีบละ18
ทุกคนไปคิดเองแล้วกัน ตอนนี้ฝนหยุดแล้ว เดี๋ยวเราอ่ะ ก็คือจะเที่ยวตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วก็จะกลับไปที่เดิมอีกเราจะต้องเห็นน้ำตก
ไป เอาให้ได้
เอาให้ได้ ไปดูก่อนนะว่าข้างในมีอะไร ใช่แล้วค่ะ กินแล้วแหละ กินข้าวดีกว่าไหม ก็แต่คนเยอะมากทุกคน เดี๋ยวขออนุญาตไปดูน้ำตกก่อนละกัน ค่อยว่ากันนะจ๊ะ
ไปครับ
ถ่ายยังอะ
ตอนนี้ <laughs> ยังเดินลงไปน้ำตกตาดเยียงนะฮะ ไม่รู้ว่าจะเหมือนในรูปหรือเปล่านะครับเดี๋ยวดูในรูปน้ำมันจะเหมือนในรูปหรือเปล่า เป็นไงฮะ สู้ตาย นะเดี๋ยวลงไปดูครับว่าข้างล่างจะเหมือนกับในรูปหรือเปล่านะฮะ วันนี้คนเยอะ คนเยอะมากวันนี้ เดี๋ยวลงไปดูกันครับผม ไอ้ลุย ฮะคนมาเที่ยวเยอะนะครับคนไทยมาเที่ยวที่นี่เยอะมากตอนนี้ นะครับจะโดนหลอกเหมือนหนำไซหรือเปล่าไม่รู้นะฮะ
ต่อไปก็คือสุดอยู่
หนำไซนี่คือโดนหลอกกันมาแล้วนะครับนักต่อนักคนไทย แต่นี่เขาว่าสวยจริงครับเดี๋ยวต้องลงไปดูครับว่าสวยจริงหรือไม่ ลงมาลงมา มอบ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 
โอ๊ย มันเหมือน
ทุลักทุเลมากครับนี่
แก ไป สวยมาก
สวยมากครับผมโอ้วันนี้น้ำเยอะมาก ตอนนี้เริ่มเปียกแล้วฮะละอองน้ำ
My God
มาครับเดินเดินเฮ้ยจับเหล็กนะเว้ยลองมันลื่น โอ้ สุดยอด โอ้โหตอนนี้หน้าเปียกหมดแล้ว
ฉันอยู่ไม่ได้
สุดยอด ดู สภาพก่อนลงไปแล้วก็หลังลงไปนะครับ
โห
เปียก
เปียกหมดเลยอ่ะทุกคน
มาล็อกมาแลก
เปียก
ฝนไม่ได้ตกนะฮะเนี่ย แต่แค่น้ำข้างล่างมันแรงมาก
เอาเริ่มมายืน
น้ำข้างล่างมันแรงมาก
จริง ดูคุณดิวดิ
ไม่จกตาฮะสวยจริง สวยสวยสวย
เฮ้ยอันนี้ต้องมาอันนี้ต้องมา
ครับสวยมากๆ
เดี๋ยว ยังไม่หายเหนื่อยเลยอ่ะจะบอกว่าทางอ่ะมันชันใช่ไหมแล้วมันลื่น เพราะว่าฝนมันตกแล้วก็แบบน้ำตกอะไรอย่างเงี้ย มันรวมกันหมดแล้วจะบอกว่าหนามทรายกับอันเนี้ยคือ โหดมากเพราะว่ามันเปียกนะคะดูสภาพดิ แนะนำให้มาเดี๋ยวเราจะกลับไปที่เดิมคือน้ำตก
ตาดฟาน ไปโก้
Let's go เขาไม่ยอมแพ้นะคะ คุณครูดิวเขาไม่ยอมแพ้นี่คือทางเข้าของ <laughs> น้ำตกตาดฟานนะคะพอดีว่าแดดมาแล้วทุกคน เราก็เลยกลับมาอีกรอบหนึ่งทุกคนเอาใจช่วยเขาด้วยนะคะว่าเขาจะได้เล่น zipline แล้วก็ได้เห็นน้ำตกฟานอะไรนะ <laughs> หรือเปล่าเย้ เรากลับมาอีกครั้งค่ะคนนี้เขาไม่ยอม ไป
ไม่ยอม
เขาเห็นแดดออก
วันนี้จะต้อง เห็นน้ำตกให้ได้
เราจะต้องเห็นน้ำตกให้ได้ เราอ่ะก็คือเราซื้อบัตรแล้วใช่ป่ะแล้วเราก็ให้เขาเซ็นไว้แล้วเรากลับมาอีก สู้จ้า ทุกคนฉันเห็นแล้ว เธอเห็นใช่ไหมไหนนั่นไงนั่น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 เส้นนั้น ดีใจแล้วล่ะดีใจแล้ว เรากลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะเดี๋ยวจะลงไปถ่ายข้างล่างให้ดู เห็นแค่นี้จริงๆทุกคนเห็นไหมนะ สองเส้นนั้นค่ะ อ๋อ กลับมาอีกครั้งได้เห็น สองสายนี้ก็ยังดี ค่ะในที่สุดนะคะเขาก็จะเล่น zipline นะคะ เขากำลังกรอกเอกสารอยู่ค่ะเรามาติดตามชมนะคะว่า นางจะกรี๊ดไหม <laughs> ไปติดตามชมกันเลยนะคะ ในที่สุดค่ะ เขาก็ได้เล่นสักที
อ้าวหันหลังมาเลยครับ ขาเข้าห่วงเล็กๆครับ ซ้ายขวายกขึ้นสุดเลยกำเลย
นักเรียนไปเรียนอยู่นะคะ ซ้อมค่ะซ้อม ดี ดีตอนนี้ซ้อมอยู่ค่ะ เรามาดูหน้าคนซ้อมเสร็จนะคะ <laughs> เป็นยังไงบ้างคะ เบค
เบรกบอกให้เบรกไง
ยัง <laughs> จริงๆแล้วเขาก็ตื่นเต้นแหละค่ะ แต่เขาตั้งสติอยู่ แล้วค่ะ ถึงตาเขาแล้ว ถามใหญ่เลย ถามใหญ่เลย โอเค ดูสิ ยังไง ไปแล้ว <laughs> เขาหายไปแล้ว โอเคค่ะ เราก็เดี๋ยวรอชมภาพจากเขานะคะ เดี๋ยวขออนุญาตนั่งรอในคาเฟ่นะ ตื่นเต้น
อ๋อนั่งลงครับ
ตื่นเต้นมาก
ปล่อยขาไป
อย่าลืมยิ้มนะ เออ ใช่หน้าเหวอ หน้าเหวอคือเก็บไว้ดูคนเดียวนะ
พร้อม 3 2 1ไป นั่งลงนั่งลง ข้างล่างเลยพี่ไม่ต้องเบรก
มันเบรกใช่ไหมครับ
ได้พร้อม3 2 1ไปเลยครับ
ไป
นั่งลงเลยครับ ปล่อยขาไปเลยพี่ รอแป๊บนึงครับ พร้อม3 2 1ไปเลยปล่อยเบรกพี่ปล่อยเบรก พร้อมไหมพร้อมที่จะเดินไหม
พร้อมครับ
ไม่พร้อมก็ต้องพร้อมหน่อยครับ ถ้าไม่เดินคือไม่ถึงเลยนะ นะครับศาลาข้างบนนะครับ
ครับผมขอบคุณครับ ครับ ลุยกันต่อฮะ ตอนนี้เส้นที่3แล้วครับ สนุกฮะสนุกมาก ตื่นเต้น เสียว ไปครับไปกันต่อฮะไปเชือกสุดท้ายไปสลิงสุดท้ายครับ นี่คือทางเดินนะระหว่าง เสียตังค์ ด้วย เหนื่อยด้วย adventure สุดๆดิวชอบ ลุยครับลุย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  ดูปาก ยังไม่ถึงครับ ไม่ไกลฮะแค่ขึ้นเขา ดูความสูง เรื่อยๆครับเรื่อยๆยังไหวฮะยังไหว มาถึงสลิงสุดท้ายฮะ ซิปไลน์สุดท้าย
ไปเลย
ยาวก็ถึงก่อน ออกอีกได้นะพี่เพราะว่ายิ่งยาวยิ่งได้มุมที่กว้างที่สุด เอาแค่สองสองนี้ก็พอ ประมาณนี้ ถึงจุดหาแล้ว โอเค
ไป รับครับผมจะไป
มาแล้วค่ะ เปียกหมดเลยเหรอ ขาสั่นเหรอ เป็นยังไงจ๊ะ เดี๋ยวเราไปรอดูคลิปกันนะคะ ตำส้ม ก่อนจะเข้าที่พักนะคะ
ไก่ของโหระพาอร่อยมาก
อร่อย เอาเหรอ
ไก่ของโหระพา
แกอันนี้เขาใส่ อะไรนะ ตะไคร้ด้วยอ่ะ
ไข่ อร่อยดีนะ
อร่อยอ่ะ แปลกดี เดี๋ยวให้ครูดิวลองชิม อันนี้ตำอะไรนะ
ไม่รู้อ่ะสั่งเขามา
ตำรวมแล้วกันเนาะ เออ อ่ะเดี๋ยวดิวลองชิมหน่อย หลังจากที่เรากิน ข้าวแรง ไม่รู้เขาเรียกตำอะไรเราก็เลยเรียกตำมั่วแล้วกันนะคะ แล้วก็มากินลำไยน้ำลำไยที่ แม่น้ำโขง แล้ววัยรุ่นก็คือเยอะมากทุกคน ดูสิ เออ เราก็หนึ่งในนั้นหนึ่งในวัยรุ่น เออ ดีมากค่ะ บรรยากาศดีสุดๆไปเลย ขาดไม่ได้นะคะ เราก็ต้องซื้อเบื่อลาวไปนะจ๊ะ ค่ะ หลังจากที่เราซื้อ ของฝากเล็กๆน้อยๆนะคะ เราก็เดินออกมาทางนี้เลยจ้า นี่ เรากำลังจะข้ามประเทศแล้วนะคะ เรากำลังจะข้าม เรากำลังจะข้ามไปประเทศ ไทยเรียบร้อย เย้ Welcome to Thailand นะคะ ไปข้ามอุโมงค์ลึกลับกันค่ะ นี่นะคะ ชิลมากการข้ามประเทศ การข้ามประเทศที่ชิลมากนะคะ <laughs> และแล้ว เย้ ถึงไทยแล้วค่ะ อุบลราชธานี หลังจากที่เราแต้มพาสปอร์ตนะคะ เรียบร้อย ตอนนี้กำลังจะเดินไปเอารถที่ฝากไว้ มันง่ายดายเหลือเกิน เย้ ได้รถแล้วค่ะทุกคนค่ะ สนุกมากคลิปนี้นะคะ ชอบนะ
เป็นทริปที่ ไม่คาดฝันด้วยนะฮะแล้วก็
แต่น้ำตกแรงมากนะ
เปิดประสบการณ์ใหม่อีก แบบนึง นะฮะ
ค่ะ ถ้ายังไงชอบคลิปนี้นะคะ คลิปพวกเราที่พาไปเที่ยวแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะเราทุกคนอย่าลืมอัปเดตข้อมูลด้วยนะ ก็คือเข้าประเทศลาวเนี่ย100 บาท แล้วก็ออกประเทศลาวก็อีก100 บาทนะสาวๆทุกคน
ค่ารถคนละ200
ค่ารถ ไป
คนละ200
200 แล้วก็กลับออกมาอีกคนละ200นะคะ
ต่อเขาเองต่อเขาเองแล้วกัน
เดี๋ยว ใช่ไหม ก็คือพูดกับเขาเองเขาเป็นคนใจดีอยู่นะทุกคน <laughs> ยังไงนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งรายละเอียดที่พักอะไรไว้ใต้คลิปนะคะ อย่าลืมละกัน กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ บ๊ายบาย
กลับบ้าน
เย้